สวัสดีครับ ชื่อแจ๊บครับ จากภาควิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ครับ เรียนภาคในเวลาครับ แผนกครับ ครับ ก็เรียนหลักสูตรนี้ก็ทำให้เข้าใจอุตสาหกรรมของการทำซอฟต์แวร์มากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ได้ความรู้ความเข้าใจไปใช้ในชีวิตจริงมากยิ่งขึ้นครับ ครับก็จากความรู้ที่ได้หลังจากหลักสูตรนี้ครับก็จะมีการรับความต้องการจากทางลูกค้าแล้วก็เป็นกระบวนการทางวิศวกรรมจนถึงออกมาเป็น product แล้วก็ครอบคลุมไปถึงการที่ deploy แล้วก็ test ครับก็ทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์ในแง่ของการรับจนจบโปรเจกต์แล้วก็การ maintenance ต่อไปในอนาคตด้วยครับ ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลยครับก็หลังจากที่ได้เข้ามาความประทับใจแรกก็คือการที่ทางภาควิชามีการปฐมนิเทศแล้วก็มีการทั้งตัวบุคลากรและตัวอาจารย์มีการดูแลนิสิตอย่างเต็มที่จนถึงตั้งแต่เริ่มเข้าเรียนจนถึงตอนสอบจบอะครับก็ตรงนี้ค่อนข้างที่จะประทับใจในการดูแลของทางภาควิชาเป็นอย่างมากครับ ครับอยากจะขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์พิธิพลครับที่ให้ความรู้แล้วก็คอย consult ผมบ่อยๆในตั้งแต่ตอนเริ่มหาหัวข้อยันสอบจบเลยครับแล้วก็ขอบคุณโอกาสต่างๆที่อาจารย์พิธิพลยื่นให้ครับขอบคุณครับ ครับก็ถ้าสนใจก็ลองสมัครเข้ามาเรียนดูก่อนครับรับรองว่าหลักสูตรนี้ให้ความรู้ความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดีครับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ค่อนข้างที่เป็นสังคมที่แบบโอเคมากๆครับขอบคุณครับ